สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาลอยกระทงที่คลองผดุงกรุงเกษมเป็นการจัดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นการจัดครั้งแรกนะคะน้ำในคลองนี่แบบใสสะอาดฝีมือใครประยุทธ์
ไอ้บิว คนดังสวัสดีครับ
มาเลยคุณผู้ชมมาเลยเดี๋ยวคุณแม่จะลอยอยู่ตรงนี้มีกระทงยักษ์นะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อกระทงกัน เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปเจอกันที่สันติชัยปราการแล้วก็ท่ามหาราชค่ะ
คุณแม่นะคะ
ไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกระทงสวยๆคนเยอะมากค่ะนี่ขนาดฟ้ายังไม่ตะวันยังไม่ตกดินยังเดินเบียดกันอย่างนี้เลยนะ ดูกระทงเลยค่ะดูกระทงเลยค่ะโอ้โหกระทงนี่ใบนี้เท่าไหร่คะพี่
ไม่ได้ขายค่ะแม่
มาโชว์เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพวกนี้ขายหรือเปล่า
ขายค่ะ
เหรอแล้วใบนี้ขายหรือเปล่า
ไม่ได้ขายค่ะแม่
ไม่ บ้าหรือเปล่า มาตั้งร้านแล้วไปขายกระทงอ่ะ <laughs> แล้วมีอะไรอันไหนที่ขายอะลูก
แม่คะ
อันเล็กๆค่ะแม่
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ค่ะอันเล็กๆนี่เท่าไหร่ลูกไลฟ์สดอยู่เลยเราทำหน้าสวย
หนูติดตามมา
ใบละ100 บาท
ๆใบละ100
น้องถ่ายรูปไว้พี่
มา
โอ้ยคุณแม่ติดตามมาตลอดเลยในโซเชียล เอาตากล้องยืนนะลูก กล้องยืน เออเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวคุณแม่ก็ไปอื่นอีก
อันนี้หนูปกติขายอยู่ตรงไหน
มาจากร้อยเอ็ดค่ะแม่
มาจากร้อยเอ็ดไม่น่าถึงไม่ยอมขายเลยเหรอเพราะอะไรอยากจะมาโชว์อย่างเดียวเหรอไลฟ์สดไลฟ์สด
ใช่ค่ะแม่
อยากจะมาโชว์ความสวยไม่ได้มาขายกระทง
มาขายกระทงเล็กค่ะแม่กระทงใหญ่ไม่ได้ขาย
โอเคเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม
ไม่น่าขอถ่ายด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ จะถ่ายรูปกับฉันมาเลยหล่อชิบหายเลยมึง
โอ้
<laughs>
เห็นตัวจริงไม่เคยจะเห็นตัวจริงเลยสวยมากเลย
อ่ะเครื่องนี้เหรอ
เออมีรูปมีรูปมีรูป
ทำหน้าหล่อยัง โชคดีโชคดีโชคดีอุ้ย พี่อันนี้ขายหรือเปล่า
อ๋อ ยังไม่ขายค่ะ
ขายเฉพาะเล็กๆนี่เหรอ
รู้สึกว่าทางผู้จัดจะให้ขาย ไม่รู้วันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะพี่
ไม่ให้ขายกระทงมานั่งโชว์เฉยๆ
สาธิตเฉยๆค่ะ
สาธิตเฉยๆอ๋อ อันนี้ก็สาธิตให้ดูเฉยๆก็ไม่ได้ขายนะคะคุณผู้ชม อ่ะฮะ ตรงกับแก้วอันนี้ก็แกะสลักซะสวยเลยนะ กาบกล้วยกาบกล้วยคุณผู้ชม <laughs> แกะสลักซะสวยเลย นี่ค่ะอันนี้เท่าไหร่พี่อันนี้ขายหรือเปล่า โชว์อย่างเดียว ขายเฉพาะอันนี้อันเท่าไหร่คะ กาบกล้วยเนี่ย อะไม่ขายเลยคุณผู้ชมอย่าคิดว่าจะมาซื้อกระทงตรงนี้ลอยนะเขาไม่ขายนะเขาโชว์อย่างเดียวนะ นี่กะลานี่กะลากระทงสาย อันนี้ขายหรือเปล่าพี่หรือว่าโชว์อย่างเดียว
มีขายค่ะเดี๋ยวมี DIY ค่ะครบรอบทำฟรีแล้วไปลอยได้เลยค่ะ
อ๋อให้เอาทำเองแล้วก็ไปลอยมีกระทงยักษ์ไหม
กระทงยักษ์
ฉันจะทำให้มันเป็น Amazing เป็นไวรัล อันนี้พี่ขายหรือเปล่า
มีขายค่ะ
อันเท่าไหร่ไม่เราไลฟ์สดคนจะได้มาเขาจะได้เตรียมกระทงมาเพราะว่าถามหลายร้านไม่ยอมขาย
แต่นอกจากว่าอันกรณีว่าต้อง DIY หมดแล้วเราก็จะบอกจำหน่าย
สวัสดีค่ะลูก ก็คือต้อง DIY มาทำเอง
ทำเองค่ะ
ใส่อะไรก็ได้แล้วฟรีด้วย อ๋อค่ะมาเดี๋ยวเราไปดูต่อ เดี๋ยวดูต่อค่ะเดี๋ยวเวลาไม่พอ นี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้ขายหรือเปล่าพี่
อันนี้ภาษาที่ทำฟรีค่ะ
สาธิตทำฟรีสาธิตให้เราทำเองหรือว่าพี่ทำ
ลูกค้าทำเองค่ะ
อ๋อทำเองแล้วก็ไปลอยได้เลย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมาทำเองนะ DIY ทำเองแล้วก็ไปลอยเลยไม่ต้องเสียตังค์นะมันคือโครงการของโครงการนี้นี่เนี่ยเขานั่งทำกันอยู่เนี่ย นี่นั่งทำกันอยู่นี่เห็นไหมคะ นี่มาถ่ายกระทงนี้ที่สวยๆคุณผู้ชมดู
มันเป็นไอกระทงกาบมาแล้ว
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา ถ้าเราจะคิดมาซื้อกระทงในงานนี้คงจะยากนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองเดินดูว่าจะมี ถ้าลอยเราต้องไปลอยที่ฝั่งโน้นใช่ไหมพี่
อ๋อถ้าจะลอยด้านนี้เลยค่ะฝั่งนี้
ฝั่งนี้แค่ดูบรรยากาศลอยไม่ได้นะ
ค่ะด้านนี้จะเป็นตลาดค่ะ
ก็ต้อง ไม่เราเดินมาแล้วแต่ว่าเราจะซื้อกระทงไงมันหาซื้อไม่ได้มีแต่ให้เป็น DIY ไง ตรงนี้มีคนขายกระทงหรือเปล่า
อ๋อตรงนี้ไม่มีค่ะ
ก็คือเราต้องเดินไปลอยที่โป๊ะนั่นเลยใช่ไหม
ลอยฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งโน้นคือฝั่งตรงข้ามหรือว่าที่คลองนี่เหรอ
ข้ามค่ะที่มีรางเห็นไหมคะ ก็คือลอยตรงนี้แล้ว
อ๋อลอยตรงรางแล้วก็ไหลลงไปเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ต้องไปยืนตรงรางนั้นแล้วก็ไหลลงไปโอเคคุณผู้ชมเขาบอกยืนตรงรางนั้นนั่นเราต้องเดินข้ามสะพานไป ร้านนี้เขาขายอะไรอ่ะเดี๋ยวดูร้านนี้ว่าขาย อ๋อ ผู้จัด
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะมา หันมาทางนี้ลูก
สวยมาก เร็วๆยืนถ่ายเลย
มา
FC เลยค่ะ FC ค่ะ
FC 1 2 3
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
มาค่ะมาค่ะ
ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
1 2 3
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาจะลงมา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กล้องอยู่ไหนอ่ะ กัน
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยค่ะ
เอาไปทางนี้
จะได้เห็นงาน
โบราณโบราณ เอาละพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อได้แค่ ขาเข่าไม่ค่อยดี ขอบคุณค่ะ จะซื้อกระทงก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูช่วยไปซื้อกระทงได้ค่ะได้ค่ะ
สวยจัง
ยังหากระทงไม่ได้เลย
กระทงอยู่ฝั่งนู้นครับ
ไม่ไปดูฝั่งโน้นมันมีแต่ DIY อ่ะ
เหรอเดี๋ยวผมให้กระทงที่บุ๊กผมเป็นกระทงใบลานได้ไหมฮะ
ได้ได้
เดี๋ยวพี่จะข้ามฝั่งนู้นไหมไม่ข้ามแล้ว
เพิ่งข้ามมาไง
อ๋อ
จะมาทางนั้นมันไม่ให้ขายมันบอกว่าต้องไปประดิษฐ์เราไม่มีเวลาเพราะเราจะไปหลายที่
เดี๋ยวให้คนไปเอาได้ไหมเดี๋ยวผมหยิบกระทงให้
ถ่ายหรือพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ซื้อแถวนี้ มาเลยลูก
ใครถ่ายผมดี มีคนถ่ายให้ไหม น้องถ่ายพี่ทีดิ
หนูถ่ายให้เขาหน่อย ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
สวยมาก
ถ่ายให้พี่เขาหน่อยลูก
ถ่ายพี่นิดหนึ่งขอบคุณนะครับ
หากระทงลำบาก
ได้ ผมนิดนึง
มา
หนึ่งสองสาม
ค่ะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปแบบ
อะไรมาเลยลูก
เอาแบบแนวตั้ง หนึ่ง สอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ผู้จัดเขาต้องการโชว์ถ้าขายไปหมดเดี๋ยวคนมาเที่ยวมันไม่มีโชว์ไงเขาเน้นการโชว์ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ไปลอยมหาราช
มันเมื่อกี้เราขับรถมามันก็มีคนขายแต่มันอยู่มุมโน้นไง แต่ตรงนี้ไม่มี แต่กล้องขาลืม หากระทงไม่ได้เลย กระทงขายอยู่ฝั่งไหนอะ ฝั่งนู้นไปถามบอก DIY DIY หมด เหรอมันไม่ค่อยมีคนขายนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูแถวนี้ ขอบคุณ thank you คือคุณผู้ชมคือแบบว่าจัดงาน แต่หากระทงลอยไม่ได้ คือเขาคงไม่อยากให้แบบ เป็นขยะอยู่ในลำคลองบ้าง คงไม่อยากให้มีขยะอยู่ในลำคลองก็เลยแบบว่าไม่หากระทงเนี่ยเดินเดินมาตรงนั้นถามตลอดเลยไม่ขายไม่ขาย สวัสดีค่ะ คือฉันจะต้องไปเดินหากระทงนะ เนี่ยคุณผู้ชมถ้ามาอย่ามาเหมือนดิฉันนะเนี่ยถ้าไม่ได้เตรียมกระทงมาไม่ได้ลอย จัดงานลอยกระทงเลยค่ะ หากระทงซื้อไม่ได้เลยจัดตอแหลหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยจะซื้อแต่ละร้านมันบอกผู้จัดไม่ให้ขาย แล้วจัดทำไม หากระทงลอยไม่ได้เลยอะแล้วจัดทำไมอะ จัดอย่างนี้เขาเรียกจัดตอแหล กูจะซื้อแต่ละร้านมันบอกไม่ขาย ไปนั่งผลิตเองกูจะไปถ่ายตั้งหลายที่กูจะมาผลิตทันเหรอ ถ่ายข้างหน้าใช่ถ่ายข้างหลังเห็นแต่ตัวกูจะเห็นหน้ากูด่ามันเหรอ ไหนล่ะคะกระทงใครเป็นคนจัด ใครเป็นคนจัด แล้วใครเป็นคนจัดฉันถามไงฉันเดินถามทุกร้านมาบอกไม่ขายค่ะคนจัดบอกไม่ให้ขาย ให้ DIY ใครจะมีปัญญามาผลิตมันทำไม่ทันฉันจะไปถ่ายหลายที่ ใครเป็นคนจัดคะคุณพี่ขากทมหรือเปล่าเนี่ย แล้วใครจัดแต่ปีนี้กระทรวงการท่องเที่ยวเหรอ ทำเหมือนกับไม่อยากให้ประชาชนลอย ฉันเดินมาเนี่ยถามไป10 ร้านมันบอกว่าขายไม่ได้ผู้จัดไม่ให้ขาย
ที่ว่าของพี่เนี่ยนั่นน่ะ
ตรงนี้เขาขายค่ะเนี่ย
ก็เมื่อกี้ฉันเดินไปถามมันบอกว่าเขาไม่ให้ขายฉันจะซื้ออันสวยๆมันจะให้ซื้ออันเล็กๆอันละพัน อันละร้อย ฉันจะซื้อกระทงใหญ่ๆสวยๆ แล้วอยากจัดเลยถ้าจัดแล้วไม่มีกระทงขายยังไม่ให้แม่ค้าขายอ่ะ นี่ลอยกระทงหรือว่าจัดงานเพื่อจะเอาหน้า จัดงานเพื่อให้อุ้งอิงมาเปิดงานเท่านั้นใช่ไหม นี่ฉันอารมณ์เสียฉันเดินบนรอบเลยไม่มีกระทงแล้วคนแก่ต้องให้ฉันเดินวนไปนั่นเหรอ กูไม่ลอยค่ะกูกลับ ไม่ลอยค่ะพี่หากระทงไม่ได้ มันทุเรศจริงๆอ่ะไม่ยอมให้แม่ค้ามาขายกระทงแล้วคนจะลอยนะหาซื้อกระทงไม่ได้ไปฝั่งนู้นมันบอกว่าไม่ขายต้องผลิตเอง กูจะไปขายอีกหลายที่กูจะมาผลิตทันเหรอ แย่มากหลบหน่อยพี่ จะหลบฉันหน่อยฉันเดินไม่ไหว คุณผู้ชมมาต้องเตรียมกระทงมานะอย่ามาคิดจะซื้อในงานนี้นะมีคนจัดมันบอกว่าไม่ให้ขาย เดี๋ยวไปด่าคนจัดก่อน หาวินมาไซค์มาเดินไม่ไหว ปิดเลย